อ่ะไหนๆก็เห็นหนุ่มเจมส์อยู่ในเฟรมด้วยแล้วนะครับ ไปต่อกันที่เรื่องของเจมส์ จิรายุกันบ้างแปะ
เจมส์ จิรายุนะฮะเมื่อวานนี้ก็ไปร่วมงานนี้เหมือนกันใช่ไหมฮะนักข่าวก็เลยได้ถามหลังจากที่เจ้าตัวนี้แหละได้ลงภาพนะฮะเป็นภาพคู่หวานเดินจับมือกับสาวคนสนิทเนี่ยแหละฮะชื่อโฟมนะฮะต้องเรียกแฟนสาวได้หรือยังหรือว่ายังไงเขาบอกว่าถือว่าเป็นการลงภาพให้ได้เห็นเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะฮะสำหรับเจมส์นะฮะใน IG Story พร้อมกับมีรูปอีโมจิรูปหัวใจสีแดงในภาพด้วยนะฮะซึ่งเจมส์ก็บอกว่าตอนแรกที่ลงรูปนี่แหละไม่ได้คิดนะว่าอีกวันจะต้องมาเจอนักข่าวแต่ก็ยอมรับว่าเป็นรูปคู่รูปแรกนะฮะที่โพสต์ลงโซเชียล ส่วนที่โพสต์นี่แหละก็ไม่ได้มีวาระพิเศษอะไรนะฮะแค่เห็นว่ารูปน่ารักดีก็เลยลงนะฮะซึ่งก็ไม่ได้คิดว่าเป็นการเปิดตัวแต่อย่างใดนะฮะแค่รู้สึกว่าลงไปเพราะความสบายใจคิดว่าอยู่ในจุดที่พอจะลงรูปได้บ้างแล้วนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้ที่ ก่อนที่จะโพสต์เนี่ยเจ้าตัวบอกเลยนะว่า ได้บอกให้โฟมเลือกรูปก่อนแล้วนะฮะซึ่งเขาก็ชื่นใจ แต่เจมส์ก็ยอมรับนะฮะว่าก่อนจะโพสต์รูปนี่แหละก็แอบคิดนะแอบคิดเรื่องของ feedback เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะฮะและสาเหตุที่เลือกโพสต์ลง story เพราะว่าไม่อยากให้แฟนๆต้องแตกตื่นมากนักนะฮะอยากจะให้เป็น feel แบบน่ารักกรุบกริบกรุบกริบมากกว่านะฮะถามว่าหลังจากนี้จะได้เห็นรูปคู่บ่อยขึ้นไหมเจมส์บอกว่าก็ต้องรอดูนะฮะวันเวลาและโอกาสมากกว่านะฮะแต่รูปคู่ที่มีในมือถือ ก็มีไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วนะฮะนักข่าวก็ถามต่อว่าถ้าจะยกตำแหน่งว่าคนคลั่งรักคนต่อไปจะยอมรับไหมเจมส์จิก็บอกเลยว่ารับได้หมดเพราะถ้าให้จัดลำดับกับหนุ่มๆในแก๊งคนดีที่ไหนตนเองก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะฮะแสดงว่า แก๊งเขาก็คือคลั่งรักหมดทุกคนใช่ไหมฮะอ่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์เจมส์หน่อยฮะ
ผมไม่รู้ว่าวันนี้มีนักข่าวด้วย
ว่าตัวเองออกงานอยู่แล้ว
แต่ผมก็ลั่นไปแล้วอะไรครับใช่ครับถือว่าเป็นรูปคู่รูปแรกครับรูปแรก
แล้วมีความตั้งใจที่อยากจะลงคือ
จริงๆมันก็น่ารักดีคือหมายถึงว่าคือแบบไม่มีโอกาสถ่ายกันแล้วก็ พอก่อนลงมันคือผมก็เห็นว่ามันน่ารักดีแหละเราก็เลยอยากจะลงไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อะไรที่ทำให้เจมรู้สึกว่าโอเครูปเปิดตัวด้วยรูปนี้อะไรเงี้ยเพราะถ้าพูดตรงๆคือเจมไม่เคยลงอะไร
อ๋อจริงๆมันนับว่าเป็นการเปิดตัวใช่ไหม
ถ้าไม่หัวใจสีแดงขนาดนั้น Official ไง
อ๋อ เชียวก็ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าคือผมว่ามัน คือมันสบายใจด้วยแหละคือหมายถึงว่าในจุดที่แบบอยู่ตอนนี้ในทุกๆอย่างอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันโอเคที่แบบที่เราจะลงเล็กน้อยอะไรเงี้ยครับ
เราบอกเขาก่อนไหมคะว่าจะลง
ก็ได้คุยครับก็บอกเขาก่อน
เขาเลือกไหมคะว่า
เขาชื่นใจนะเขาชื่นใจท่านแน่ เขาชื่นใจครับเขาชื่นใจ
คิดนาน คิดนานไหมแบบลังเลมีความลังเลไหมว่าแบบจะลงดีไหม
รอบนี้ก็ มีคิดบ้างครับแต่ว่าไม่ได้ลังเลขนาดนั้นว่าแบบ คือไม่ได้ถึงกับเด็ดดอกกุหลาบแบบลงไม่ลงอะไรเงี้ยไม่ถึงขนาดนั้นคือเราก็ไม่รู้ว่าลงไปแล้วมันจะเป็นยังไง feedback จะเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือเราก็มีแบบคิดเผื่อทางนั้นไว้บ้างอะไรเงี้ย
แต่ก็แสดงว่าที่เลือกลงใน story เพื่อที่จะเลี่ยงคอมเมนต์ด้วยปะ
ไม่ถึงกับจะเลี่ยงหรอกแต่ว่าเราแค่แบบค่อยๆแบบว่าคือทำให้เราแบบทุกคนสบายใจกัน
ไม่แตกตื่นไม่แตกตื่น
ไม่แตกตื่นไม่แตกตื่น
แล้วหลังจากนี้จะเห็นบ่อย
ดูแบบน่ารักกุบกิบอะไรเงี้ย
หลังจากนี้จะเห็นเพิ่มขึ้นไหมครับจะปล่อยมาอีกไหม
ก็ต้องรอดูวันและเวลาและโอกาสครับ
รูปคู่เยอะ
รูปคู่เยอะไหมเหรอ
ที่มีใน
ไม่เยอะมากนะ
เป็นวาระ รอบอะไร
ไม่มีครับคือไม่ขอโทษครับไม่มีวาระสำคัญ
แล้วจริงๆรูปนี้ส่งให้เขาเลือกก่อนไหมคะว่าเราจะลงรูปนี้หรือว่ามีหลายรูปที่ถ่ายมา
ก็ให้เขาดูก่อนว่าจะลงรูปไหนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้แบบมั่นใจได้
ดูว่าเหมาะสมหรือว่าเขาสวย
ดูว่าเหมาะสมหรือดูเขาสวยคือ
ที่เขาเลือกอ่ะ
ก็ต้องดูที่เขาสวยไปก่อนมันน่ารักทุกรูปแหละครับ
เออคือน่ารักหมายถึงอะไรหมายถึงรูปหรือหมายถึงเขา
หมายถึงผม
มันก็เดี๋ยวจะยกว่าเป็นคนคลั่งรักอีกไง
เป็นไปชี อ๋อจะยกให้แล้วเหรอครับ
เอาไหมเอาไหมรับได้รับได้ไหม
โอ้มาแบบเบา
รับไหมตำแหน่งนี้รับไหม
ๆรับได้หมดครับหรือว่าไม่รับก็ได้มาแบบกุบกิบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
คือแก๊งนี้คือเขาจะแบบไม่ธรรมดาใช่ไหม
เหลือพี่เกด
<laughs> คนดีที่ไหนคือเวลาที่เขาจะต้องแบบเลเวลความคลั่งรักมันจะต้องยอมกันไม่ได้หรอ
เลย เออยอมกันได้นะผมแบบผมไม่ซีเรียสผมแบบ น่ารักอยู่ในใจ
ถ้าให้จัดลำดับเราจะอยู่ ลำดับที่เท่าไหร่คะ
ความคลั่งรักเหรอครับ ผมว่าก็ ใช่ได้อยู่ก็ได้ครับคือไม่แน่ใจไงไม่แน่ใจว่าแบบแต่ละคนมันคลั่งรักขนาดไหน คือถ้าเกิดผมไม่ที่โหลก็ผมก็นำได้อะไรเงี้ย